สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mildthii Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ challenge ให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมาลองกันในวันนี้นะคะ ก็คือ Smooto Collagen Super White Serum หรือว่าเซรั่มมะเขือเทศนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นครีมซองราคาหลักสิบของแบรนด์ Smooto ที่แบบราคาดีมากราคาแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นทุกคน และยังเป็นเซรั่มมะเขือเทศสูตรเข้มข้นที่เพิ่มวิตามินซีมาถึง สิบ เท่า ช่วยบำรุงผิวที่คล้ำเสียให้ดูกระจ่างใสขึ้น มี hyaluronic acid คอลลาเจน arbutin และกลูตาไทโอนที่ทำให้ผิวดูนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้นค่ะ และยังมีไลโคปีนด้วยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใส มีความอมชมพูมากขึ้น แถมยังช่วยแบบปกป้องผิวจากแสงแดดได้ด้วยนะตัวเนี้ย ซึ่งมันเหมาะกับช่วงนี้มาก เพราะเราแบบช่วงนี้คือรู้สึกว่าหน้าโทรมมากๆนะคะ แล้วก็แบบเออมีความแบบมีรอยสิว มีความแบบหน้าหมองใดๆ ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้เจ้าตัวเนี้ยมาช่วยกู้ผิว แล้วเดือนหน้าเราก็ต้องแบบถ่ายรูปรับปริญญาแล้วด้วย ก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากแบบสวยๆ ต้อนรับแบบช่วงรับปริญญาอะไรแบบนี้นะคะ เราเลยอยากจะมาทำ challenge เซรั่มมะเขือเทศตัวนี้กันนะคะ ว่าเอ้ยผลลัพธ์มันจะจึ้งใจขนาดไหนถ้าใช้ไปเวลา เจ็ด วัน
Smooto Tomato Collagen Super White Serum เซรั่มมะเขือเทศวิตซีเข้มข้น มีเม็ด bead วิตามินซี และหนึ่งซองเทียบเท่ามะเขือเทศญี่ปุ่น สิบ ลูก เนื้อเซรั่มอ่อนโยนใช้ได้ทุกสภาพผิว อันนี้ก็จะเป็นก่อนที่เราใช้ครีมซองมะเขือเทศนะคะ เราก็จะมีแบบพวกรอยสิวแล้วก็มีความหน้าหมองใดๆนะ
อ่ะหลังจากทดลองใช้มาแล้วเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพูดผลลัพธ์รวมๆกันนะคะ ว่าเรารู้สึกว่าแบบใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกนะคะสำหรับเจ้าตัวเนี้ยคือเราอ่ะชอบตรงที่เขาอ่ะเป็นเนื้อเซรั่มทุกคนคือเนื้อเซรั่มมันก็จะแบบมีความแบบไม่ได้เหนียวเหนอะหนะหน้าเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ชอบสกินแคร์ที่มันจะมีความแบบเหนียวมากเกินไปอะไรเงี้ยตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มาก ตัวนี้แบบเลิศมากเรื่องของเนื้อนะคะแล้วผลลัพธ์โดยรวมของผิวเราอ่ะก็คือแบบเรารู้สึกว่าผิวมันดูใสขึ้นผิวมันดูผ่องขึ้นมันแล้วก็รอยสิวบางจุดอะก็คือจะลดลงนะคะ คือเราอะก็คือจะไม่ได้แบบเห็นผลลัพธ์เองหรอก แต่ว่าก็จะมีคนที่บ้านบอกอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยทำไมหน้าดูผ่องขึ้นอะไรแบบนี้ เราว่าเหมาะมากเลยนะสำหรับใครที่แบบมีงบจำกัดแต่ว่าอยากกู้ผิวใสอะไรเงี้ยเออเหมาะมากตัวนี้แล้วก็หาซื้อง่ายด้วยนะตัวเนี้ย แล้วแบบเรารู้สึกว่าผิวอะมันมีความนุ่มชุ่มชื้นขึ้นจริงๆ เนื่องจากว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ผิวเรามีปัญหาก็คือผิวเราจะมีความแบบแห้งๆแล้วก็เหมือนเป็นรอย แต่งหน้าก็ไม่ค่อยติดหรืออะไรแบบนี้แต่ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าตั้งแต่ใช้ตัวเนี้ยผิวเราแบบดีขึ้นยังเห็นได้ชัดมากเวลาแต่งหน้าคือจะรู้สึกว่าแบบผิวมันดูแบบ ดีขึ้นอะอย่าลืมไปตามกันนะทุกคนคือมันเป็นครีมซองที่แบบราคาหลักสิบราคาสามสิบเก้าบาทที่แบบมันปังมากๆนะคะตัวนี้แล้วเขาก็แบบการันตีด้วยยอดขายแบบขายดีมาตลอดเลยนะตัวนี้ในเซเว่นถ้าใครสนใจนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ร้านสะดวกซื้อทั่วไปรวมถึงช่องทางออนไลน์นะคะก็มีไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า TikTok Shop ของทางแบรนด์นั่นเองนะคะ